ท่านผู้ชมนี่คือ ป้อมปืนหรือว่าขุมมรกตเนาะ อยู่เทิงๆก็สิเป็นแปลวแนวนี้ แต่ว่าอยู่เบื้องลุ่มก็เป็นอุโมงค์บักใหญ่เนาะ ก็เป็นที่หลบซ่อนของของศัตรู ของพวกทหารในพลวังเปล่า เป็นที่มา หนึ่งคนบาดเจ็บบ่เป็นห้องหมอได้ในการจะปินปัวแต่ข้าพเจ้าก็ยืนเสยบ่ได้เพราะว่าตัวภาคหลาย <laughs> อันที่สองก็คือเป็นที่หลบซ่อนเนาะของเพิ่น กว่าที่เฮาที่จะเข้ามาโจมตีได้มันเรื่องง่ายตามที่พ่อเพิ่นเว้ามา ก็ถือว่า ถึงแม้ว่าสิแน่นหนาถาวร จะได้ก็ตามเนาะเกินว่าด้วยอุดมการณ์ เนาะด้วยอุดมการณ์ที่แน่วแน่ในการที่จะกอบกู้ประเทศชาติเฮาก็สามารถที่จะทำลายมั่งได้ โอ้ย โอ้ย หมดเนี่ย ศัตรูโจมตีท่านผู้ชมตัวทาก ก็ถือว่ายังเป็นจุด มรกตที่ยังสมบูรณ์หลาย ในฮอได้เห็นแบบครบเลยมีแต่พอเพิ่นที่ทำการเกินว่าค้นคว้าศึกษาให้ อนุรักษ์ไว้เพื่อให้เฮาได้เบิ่งกัน เนาะ ก็ถือว่าการเดินทางมาที่นี่นี่บ่ เกินว่า บ่ บ่เกินความคาดหวัง ของพวกเขา และก็สิ่งสำคัญข้าพเจ้าก็ยังมีความสำคัญหลายที่สุด ในการที่จะ เห็นประชาชนเฮาขึ้นมาศึกษามาเบิ่งมาท่องเที่ยว เพื่อ ในการศึกษาความเป็นไปมาในอดีต ปอด ไม่รู้ยังก็พอตัวนี้
ลูกแปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ด
เจ้า
แปดสิบเอ็ดจังได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกลูกหนึ่ง
แปดสิบเอ็ดมันจะมีสองรุ่นเลย รุ่นอันนี้เป็นรุ่นเก่าลูกแปดสิบเอ็ดรุ่นรุ่นรุ่นใหม่นั่นจะเป็นหัวคือหัวจรวด
โดย อ๋อ
ก็เป็นแปดสิบเอ็ดคือกัน
ไปตรงนี้กัน
อืมเจ้า
อันนี้คือล้นอยู่นี่หรือว่าเพิ่นเก็บหมอกองไว้นี่
บ่รุ่นอยู่นี่นะรุ่นอยู่ในป้อมนี่แหละอยู่ในคุ้มมรกตนี่นะ
อ๋อ โดยโดยโดย ไปเพิ่นคุมมรกต
มา
ว้าตัวท่าก็มีพอ สนับสนุนการเดินทางโดย